ไอ้ปายน่ะ มันสิอ้าปากกินข้าวมันยังบ่กินเลยพี่ผึ้ง มันสิให้มันไปเฮ็ดหยัง ผู้ส่ำนิ้วก้อย
เขาสิสื่อประมาณว่ามีความลับคือกันหรือเปล่า แต่ว่าก็บ่น่าเว้าดอก บ่น่าเว้าดอก มันให้
มันบ่มีหยัง กำ ก็มันบ่เว้า ก็มันบ่มีหยัง
แม่นๆ ก็บ่น่าพิมพ์ออกมาดอก มันกำกวมอะ โอ้ย เหลือโตนมันเนาะ สิว่าจั่งใดล่ะ
ไอ้ปายนี่ ทุกคนที่มองว่ามันเข้มแข็งนี่ ทุกคนฮู้บ่ว่าทางในมันคืออีหยัง ฮะ มันใส่หัวใจเทียมติ
อันนี้เว้าถูก
หรือมันใส่หัวใจหมูบ่ มันก็เป็นผู้หญิงคือเก่า มันก็เป็นคนคือเฮา ผมเห็นสภาพมันนี่ ก็ย้อนว่าผู้ใหญ่นี่ล่ะ เพราะว่ามันเป็นคนแบบนี้ มันบ่เถียง มันครับ ครับ ครับ ได้ครับ ก็ย้อนมันเป็นคนแบบนี้ล่ะ ทุกคนก็เลยหุ้มมันน่ะ
บางคนบ่เว้าไง
ได้ครับ ได้ครับอ้าย ได้ครับ ผมว่าดีครับ